อ๋อรู้สึกหิวข้าวจังเลยอ่ะวันนี้นั่งตรงไหนดีนะแงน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 ไทเกอร์นายรอฉันด้วยเด้โอ้ยฉันไม่อยากรอนายหรอกนะเจเจสกูตเตอร์ของฉันเนี่ยมันแรงแซงทางโค้งน่ะโทษทีนะเพื่อนเฮ้อนายนี่มันขี้โม้ชะมัดเลยเนี่ยว่าแต่นะเฮ้ยนายเห็นอะไรไหมอ่ะตรงนู้นเหมือนว่าจะมีขอทานมานั่งอีกแล้วนั่นน่ะเออใช่คนเดิมหรือเปล่าอ่ะนายลองไปดูเด้นี่น้องสาวจ๋ามานั่งทำอะไรตรงนี้หรอโหหน้าตาสกปรกมากเลยนะเนี่ยดูดิท่าทางจะจนจริงๆอ่ะขอทานคนนี้อ่ะพวกนายมีอะไรหรือเปล่าหรอทำไมถึงมาหาฉันแล้วก็มองฉันแบบนี้น่ะพอดีว่าเพื่อนฉันชอบเธอน่ะเธอชื่ออะไรหรอฉันชื่อว่าเต้าหู้นะจ๊ะว่าแต่พวกเธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะเฮ้ยฉันไม่ได้ชอบแมนดี้สักหน่อยอ่ะนายก็แกล้งฉันนะเฮ้ยใครจะไปอยากรู้จักเธอกันเล่าฉันไม่บอกชื่อของฉันหรอกนะฉันไปก่อนล่ะเฮ้ยสกปรกชะมัดเลยขอทานอะไรเนี่ยจนๆโทษทีนะเต้าหู้ฉันก็แกล้งเพื่อนฉันเล่นเฉยๆอ่ะไปก่อนละบายอ๋อฉันน่ะเป็นแค่ขอทานจนๆน่ะนะเด็กแถวนี้ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ชอบมาแกล้งฉันแบบนี้ตลอดเลยน่ะ คิดแล้วก็เศร้านะแต่ว่าฉันน่ะไม่อยากเก็บมันมาใส่ใจหรอกนี่แม่หนูจ๊ะมีตังกินข้าวหรือเปล่าล่ะอันนี้ยายให้นะ คุณยายให้เงินหนูเหรอคะขอบคุณมากๆนะคะคุณยายขอให้คุณยายเนี่ยมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบใจนะจ้าที่อวยพรยายนะงั้นยายไปก่อนละจ้าบ๊ายบายนะ ดีใจจังเลยอ่ะวันนี้ได้เงินตั้ง10 บาทแน่ฉันน่ะจะเอาไปซื้อขนมปังกินเลยดีใจจัง อ๋อพี่คะหนูขอซื้อขนมปังหน่อยค่ะหนูมีเงิน10 บาทน่ะขอซื้อขนมปัง1แถวหน่อยได้ไหมคะได้สิจ้าขนมปัง1แถวนะโอเคนี่จ้าเดี๋ยวมาหาที่เงียบๆกินขนมปังดีกว่านะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะสองคนนั้นที่แกล้งฉันนี่นามายืนหัวเราะอะไรตรงนี้น่ะ ไทเกอร์ดูดิฉันเก่งเปล่ายายแก่คนนั้นน่ะเผลอแป๊บเดียวนี่ฉันฉกกระเป๋าตังค์มาได้ด้วยแหละนายโคตรเจ๋งเลยเพื่อนฉันยังทำแบบนายไม่ได้เลยนะนายนี่มันเร็วสุดๆเลยอ่ะเอ้ยขอบใจนะเพื่อนที่ชมฉันน่ะกระเป๋าตังค์อย่างนั้นเหรอนั่นมันกระเป๋าตังค์ของคุณยายที่ให้เงินฉันนี่นานั่นพวกนั้นน่ะขโมยกระเป๋าตังค์คุณยายคนนั้นไปอย่างนั้นเหรอนี่เจเจฉันว่านะเหมือนว่าจะมีคนแอบชอบนายอ่ะดูดิมองนายใหญ่เลยอ่ะเอ้ยไหนไหนไหนเฮ้ยขอทานงั้นเหรอเอ้ยขอทานสกปรกอ่ะฉันไม่ชอบหรอกนะมองฉันทำไมไปเลยชิวๆนี่นายสองคนน่ะเอากระเป๋าตังค์ของคุณยายคืนมาเดี๋ยวนี้นะฉันจะเอาไปคืนคุณยายน่ะป่านนี้คุณยายเขาคงหาแย่แล้วแหละนายทำแบบนี้ได้ยังไงน่ะเอ้ยทำไมเหรอเต้าหู้เธอเป็นแค่ขอทานจนๆน่ะมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้เหรอถามจริงถึงฉันจะเป็นขอทานจนๆน่ะนายก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดกับฉันแบบนี้หรอกนะเอากระเป๋าตังค์คืนมานี่ไม่งั้นน่ะฉันจะแจ้งตำรวจฮะอะไรนะเธอจะแจ้งตำรวจอย่างนั้นเหรอ ตลกชะมัดเลยน่าขำจริงๆขอทานอย่างเธอไปพูดกับตำรวจเนี่ยใครเขาจะไปเชื่อเธอไปเถอะจะไปไหนก็ไป โอ้ยทำยังไงดีอ่ะถ้าฉันไปแจ้งตำรวจฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตำรวจจะเชื่อฉันหรือเปล่าอ่ะฉันก็เป็นแค่ขอทานจนๆจริงๆนั่นแหละโอ้ยรู้สึกท้อจังทำยังไงดีเนี่ยสองคนนั้นน่ะก็ดูเกเรมากๆด้วยอ่ะ สงสารคุณยายจัง <laughs> กระเป๋าตังค์ของฉันหายไปไหนนะหิวข้าวจังเลยอ่ะฉันหากระเป๋าตังค์ไม่เจอ นี่คุณยายคะทำกระเป๋าตังค์หายใช่ไหมอ่ะหนูเห็นค่ะมีเด็กสองคนเอาไปค่ะคุณยายคุณยายหิวหรือเปล่าคะมีเงินกินข้าวไหม <laughs> หิวมากเลยจ้ะยายทำกระเป๋าตังค์หายตอนนี้เนี่ยปวดท้องไปหมดแล้วนะ รู้สึกสงสารคุณยายจังคุณยายคะหนูมีขนมปังอยู่ค่ะคุณยายอยากกินกับหนูก่อนก็ได้นะคะลองท้องไว้จะได้ไม่หิวค่ะนี่ค่ะ <laughs> ขอบใจมากนะจ๊ะหนู อร่อยจริงๆด้วยล่ะนะอ๋อยายเนี่ยคอยหายหิวขึ้นมาหน่อยล่ะหนูก็กินซะบ้างนะจ๊ะจะได้มีหิวนะค่ะคุณยายขอบคุณนะคะว่าแต่นะจ๊ะหนูบอกว่าเห็นกระเป๋าตังค์ยายใช่ไหมอะอยู่ไหนอย่างนั้นเหรออยู่กับเด็กสองคนที่ไหนนะยายฟังไม่ค่อยถนัดเลยนะจ๊ะอ๋อเด็กสองคนนั้นน่ะโอ้ดูเหมือนว่าจะวิ่งหนีไปแล้วนะคะคุณยายทำยังไงดีน่ะโอ้อย่างนั้นเหรอจ๊ะช่างเถอะนะกระเป๋าตังค์ยายหายไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่นะหนูเนี่ยเป็นขอทานที่นิสัยดีมากๆเลยนะจ๊ะยายเนี่ยมีอะไรจะให้หนูหน่อยนะจ๊ะหลับตาสิอ๋อคุณยายคะคุณยายจะให้อะไรหนูอย่างนั้นเหรอ แปลกๆจังเลยอ่ะทำไมคุณยายถึงเงียบแบบนี้นะฉันลืมตาได้หรือยังน่ะกระตากระตากระตา เดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันเหมือนได้ยินเสียงไก่เลยน่ะมีไก่แถวนี้ด้วยงั้นหรอคุณยายคะหนูลืมตาได้หรือยังกระตากระตากระตาคุณยายคะงั้นหนูขอลืมตานะคะเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมถึงมีไก่อยู่ตรงนี้ด้วยน่ะแปลกจังเลยแฮะคุณยายหายไปแต่ว่าทิ้งไก่ไว้ให้ฉันอย่างนั้นหรอแต่ว่านะฉันน่ะไม่รู้จะทำยังไงกับแกเลยน่ะฉันเองอ่ะก็ไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้วอ่ะแล้วฉันจะดูแลแกไหวไหมเนี่ยอ๋อนั่งมองท้องฟ้านะวันนี้เนี่ยก็อิ่มได้อีกวันหนึ่งจะว่าไปนะจะทำยังไงดีกับเจ้าไก่นะกระตากระตากระตาหิวแล้วเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเจ้าไก่ร้องแล้วอย่างนั้นเหรอนี่อย่าบอกนะว่าทำหน้าตาแบบนี้อ่ะหิวแล้วอย่างนั้นเหรอเอาไงดีเนี่ยเรามีขนมปังด้วยสินะเจ้าไก่เนี่ยกินได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้มีขนมปังนะกินได้ไหม ไม่เอาอยากกินข้าวไก่อยากกินข้าวไก่ ดูเหมือนว่าเจ้าไก่เนี่ยจะไม่ยอมกินขนมปังนะสงสัยอยากจะกินอาหารไก่ใช่ไหมอ่ะทำยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยเราเอาขนมปังไปแลกดูแล้วกันดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะมีคนเลี้ยงไก่อยู่นะงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยไปขออาหารไก่จากเขาก่อนละกันไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะให้ฉันไหมสวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะอะไรเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเสียงคนเรียกฉันนะว่าไงจ้าแม่หนูเอานี่ขอทานอย่างนั้นเหรอมีอะไรเนี่ยอ๋อคือว่านะคะหนูเห็นว่าที่นี่เลี้ยงไก่นะคะหนูอยากจะถามว่าที่นี่มีอาหารไก่ไหมคะหนูอยากจะได้หน่อยนะคะหนูขอหน่อยได้ไหมคะนี่อาหารไก่เนี่ยมันมีมูลค่านะจ๊ะจะมาให้ฟรีๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้นะมีอะไรมาแลกหรือเปล่าล่ะอ๋อมีค่ะหนูเอาขนมปังมาด้วยนะขนมปังก้อนนี้พอจะแลกอาหารไก่ได้ไหมคะขนมปังงั้นเหรอฉันหิวอยู่พอดีเลยนะไม่ได้ไปตลาดนะงั้นเอามาละกันงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยให้อาหารไก่กับเธอละกันนะอันนี้เอาไปเลยขอบคุณนะคะงั้นหนูไปก่อนล่ะอ๋อตอนนี้อ่ะฉันเหลือแค่ขนมปังแผ่นเดียวแล้วเท่านั้นน่ะสงสารเจ้าไก่จังเดี๋ยวฉันเนี่ยเอาอาหารไก่ให้มันกินก่อนนะฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกพรุ่งนี้อ่ะค่อยไปหาเงินใหม่แล้วกันแต่ว่าเจ้าไก่เนี่ยคงจะหิวแย่แล้วแหละอันนี้เจ้าไก่กินเยอะๆนะจะว่าไปนะเจ้าไก่ตัวนี้เนี่ยก็น่ารักดีเหมือนกันนะฉันตั้งชื่อมันว่าอะไรดีนะกระตาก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 อย่างนั้นเหรอหรือว่าแกชื่อกระตากดีไหมกระตากกระตากกระตากน่ารักจังเลยอ่ะบินมาเกาะหัวฉันด้วยอย่างนั้นเหรอกระตากกระตากกระตากนี่เจ้ากระตากเดี๋ยวลงไปก่อนนะฉันว่าฉันจะมาอาบน้ำทำความสะอาดหน้าสักหน่อยอ่ะตอนนี้อ่ะฉันหน้าเลอะไปหมดแล้วน่ะน้ำไหลหรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนว่าจะไหลนะแกลงมาก่อนแล้วกันนะมานี่มากระตากกระตากกระตากทำไรอ่ะสระผมเหรอเดี๋ยวฉันขอสระผมก่อนนะโอเคนี่เจ้ากระตากตอนนี้ค่ะค่ำแล้วเดี๋ยวนอนได้แล้วนะเดี๋ยวฉันขอเช็ดหน้าก่อนละกันโอเคเรียบร้อยคราวฟี เจ้าไก่เนี่ยหลับง่ายจังเลยนะถึงเวลาที่ฉันเนี่ยต้องนอนบ้างแล้วแหละคราวฟี โอ้เช้าแล้วอย่างนั้นเหรอยังรู้สึกง่วงอยู่เลยอ่ะเจ้ากระตาก เดี๋ยวฉันเนี่ยเอาอาหารให้แกกินแล้วกันนะอันนี้จ้ะกินก่อนเลยชืบชืบชืบอาบน้ำอาบน้ำสระผมแล้วก็ถูสบู่ด้วยนะถูตัวถูตัวถูตัวดื้อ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 เจ้ากระตักเดินเล่นอย่างนั้นเหรอเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรอ่ะทำไมถึงมีไข่สีทองทองอยู่ตรงนั้นด้วยน่ะนี่มันตรงที่เจ้ากระตักนอนนี่นะอย่าบอกนะว่าเจ้ากระตักออกไข่อย่างนั้นเหรอเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ มองดูดีๆแล้วเนี่ยนี่มันไข่ทองคำนี่นานี่มันทองคำจริงๆหรือเปล่านะทำไมมันถึงแวววาววิบวับแบบนี้อ่ะแปลกจังเลยแฮะเจ้าไก่ตัวนี้เนี่ยนี่มันยังไงกันนะเจ้ากระตากอะคุณยายคนนั้นอยู่ๆก็หายไปแต่ว่าทิ้งเจ้ากระตากไว้แบบนี้อ่ะนี่เจ้าไก่ตัวนี้อ่ะเป็นไก่วิเศษจริงๆหรือเปล่าอ่ะแต่ว่านะยังไงก็ตามอ่ะฉันต้องไปพิสูจน์ก่อนว่าไข่อันนี้เนี่ยเป็นไข่ทองคำจริงๆน่ะนี่เจ้ากระตากเดี๋ยวฉันมานะวันนี้ฉันจะไปที่ธนาคารหน่อยนะแกอยู่บ้านเนี่ยดูแลตัวเองด้วยนะอย่าดื้ออย่าซนล่ะกระตากกระตากกระตากฉันไม่เคยเข้ามาธนาคารด้วยสินะสงสัยต้องกดบัตรคิวตรงนี้แหละได้คิวที่1พอดีเลยงั้นเดี๋ยวเข้าไปละกันสวัสดีค่ะวันนี้มาทำธุรกรรมอะไรคะอ๋อพอดีว่าหนูมีไข่สีทองใบนี้นะคะพี่คะหนูสงสัยว่าเป็นไข่ทองคำหรือเปล่าคุณพี่ช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมคะแล้วถ้าเป็นไข่ทองคำจริงๆอ่ะหนูขอแลกเงินได้หรือเปล่าใบนี้อย่างนั้นเหรอจ๊ะเดี๋ยวขอตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะถ้าใช่เดี๋ยวจะคำนวณเงินมาให้นะจ๊ะไม่รู้ว่าจะตรวจสอบผ่านหรือเปล่านะก็ต้องนั่งรอก่อนแหละมาแล้วค่ะคุณผู้หญิงไข่ใบนั้นเนี่ยมีมูลค่า 10,000 บาทนะคะอันนี้เงินค่ะโอ้จริงๆเหรอคะไข่ใบนั้นเนี่ยเป็นไข่ทองคำจริงๆอย่างนั้นเหรอจริงสิคะคุณผู้หญิงอันนี้เงินนะคะโอ้ฉันฝันไปหรือเปล่าอ่ะนี่ฉันได้เงินเยอะขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอโอ้ยดีใจจังเลยโดนัทกับครัวซอง100 บาทนะครับนี่เงินนะคะขอบคุณมากเลยค่ะดีใจจังเลยอ่ะมีเงินเยอะแล้วอยากจะซื้ออะไรกินก็ได้เดี๋ยวฉันเนี่ยกินโดนัทก่อนเลยละกันน่ากินสุดๆนะงามๆไม่ได้กินของอร่อยแบบนี้เนี่ยมานานมากๆแล้วอ่ะดื้อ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 พี่คะพี่คะหนูขอซื้ออาหารไก่หน่อยอ้าววันนี้มาอีกแล้วเหรอโอ้พกเงินมาด้วยนะเนี่ยนี่เธอเดี๋ยวไปเอาเงินมาจากไหนกันล่ะอ๋อเป็นความลับนะคะพี่อ๋อหนูขอซื้ออาหารไก่หน่อยนะคะเอา2ถุงเลยโอเคโอเคทั้งหมด200 บาทนะจ๊ะโอเคค่ะนี่เจ้ากระตาฉันขอบใจแกมากๆนะที่แกทำให้ฉันมีเงินเยอะแบบนี้อ่ะฉันน่ะจะดูแลแกอย่างดีเลยกระตากระตากระตา วันเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าเจ้ากระตากมักจะออกไข่ในตอนเช้าเป็นไข่ทองคำเสมอทำให้ชีวิตของเต้าหู้เปลี่ยนไปตลอดกาลนี่เจ้ากระตากวันนี้ฉันกลับมาแล้วกระตากกระตากกระตากใครอะกระตากกระตาก <laughs> เจ้ากระตากจำเสียงฉันไม่ได้หรอฉันเองไงเต้าหู้น่ะวันนี้อ่ะฉันไปทำผมเปลี่ยนเสื้อผ้ามาใหม่อ่ะจำกันไม่ได้เลยหรอกระตากกระตากดูเหมือนว่าจะจำได้แล้วนะสวยจังเลยแกทำท่าแบบนี้อ่ะจำได้แล้วใช่ไหมล่ะฉันอยากบอกว่าวันนี้อ่ะนะฉันน่ะจะพาแกไปที่ใหม่น่ะเราจะย้ายบ้านกันแล้วย้ายบ้านย้ายบ้านกระตากกระตา ถึงแล้วเจ้ากระตักนี่คือบ้านใหม่ของแกนะ ฉันน่ะซื้อน้องไก่มาเลี้ยงเพิ่มด้วยแหละ เวลาที่ฉันออกไปทำธุระข้างนอกตอนกลางวันเนี่ย แกจะได้มีเพื่อนไม่เหงายังไงล่ะดีไหมกระตักกระตักชอบมาก ฉันน่ะนะดีใจมากๆเลย มีเงินเยอะพอเจ้ากระตักน่ะ ฉันก็เลยแต่งตัวใหม่แล้วก็ซื้อบ้านใหม่ด้วยโอ้ยน่าเบื่อจังเลยอ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยอ่ะนายว่าป่ะฉันเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วก็เล่นสกูตเตอร์ของนายจนเบื่อแล้วว่ะ งั้นนายหาแฟนสักคนหนึ่งไหมล่ะนายจะได้ไม่เบื่อยังไงล่ะ ฉันว่านะถ้ามีแฟนเนี่ยนายต้องตื่นเต้นทุกวันแน่นอนเลยโอ้ยจะไปหาแฟนจากไหนอ่ะ ช่วงนี้ฉันยิ่งขัดสนอยู่ด้วยนะ ไม่มีเงินเปย์สาวหรอก ฉันให้นายยืมก็ได้นะ แต่ว่าฉันคิดดอกแพงนะจะบอกให้ <laughs> เอ้ยไม่เอาอ่ะ ไว้มีสาวถูกใจฉันเมื่อไหร่ค่อยคิดดูอีกทีนึงแล้วกันเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะนายดูข้างหลังดิเหมือนจะมีสาวสวยเดินมาด้วยอ่ะอ๋อไหนหรอไหนหรอเร่เข้ามาค่ะเร่เข้ามา ดอกไม้ราคาไม่แพงค่ะ โอ้แม่หนูจ้าหยุดก่อน ดอกกุหลาบราคาเท่าไหร่จ้าฉันอยากซื้อน่ะ ถ้าซื้อเป็นช่อช่อละ100ค่ะ ถ้าซื้อเป็นดอกดอกละ20นะคะอ๋องั้นฉันขอดอกหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะอันนี้เงินจ้า ขอบคุณนะคะที่อุดหนุน เอ้ยสาวสวยขายดอกไม้ซะด้วยอ่ะนายต้องลุยแล้วป้าโอ้น้องสาวคนสวยจ้าจะไปไหนอ่ะพี่ขอเหมาดอกไม้ทั้งหมดเลยได้ป้าอยากเหมาหมดร้านน่ะแล้วน้องมาเป็นแฟนพี่ได้ไหมจ๊ะอะไรของนายเนี่ยเจเจมีเงินเอาไปเหมาร้านเขาหรือไงนายยังบ่นอยู่เลยว่านายไม่มีเงินน่ะเอาก็ยืมเงินนายก่อนยังไงเล่าฉันอยากเปย์สาวอ่ะอันนี้น้องสาวพี่ให้นะจ๊ะเอาไปหมดนี่เลยทั้งปึกจ้างั้นขอเหมาหมดเลยแล้วกันนะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนอันนี้ค่ะดอกไม้นะคะ เอาไปให้หมดเลยค่ะว้าววันนี้เนี่ยได้เงินมาเยอะเลยเอ้ยนายถามชื่อเขาดีนายจีบสาวเป็นปะเนี่ยยังไม่ถามชื่อเขาเลยไปเหมาเขาหมดร้านก่อนแล้วเนี่ยเออเกือบลืมไปเลยอ่ะน้องสาวชื่ออะไรเหรอจ๊ะพี่ขอจีบหน่อยได้ไหมอ่ะเนี่ยเหมาหมดร้านแล้วอ่ะเป็นแฟนกันไหมจ๊ะเออเรื่องเป็นแฟนเนี่ยฉันคงไม่อยากเป็นกับนายหรอกนะจะว่าไปเนี่ยพวกนายจำฉันไม่ได้จริงๆงั้นหรอจำอะไรได้อ่ะก็สาวสวยแบบนี้ฉันไม่เคยพบเคยเจอนี่นาจะไปจำได้ได้ไง พวกเราเคยเจอกันมาก่อนเหรออ๋อสงสัยคงจะเป็นพรหมลิขิตละมั้งอ่ะน้องสาว <laughs> ให้มันได้แบบนี้สิเพื่อนเนอะก็นึกว่าจะจีบไม่เป็นแล้วซะอีกนะอุ้ยดูสิตกลงน้องเขาชื่ออะไรเนี่ยไม่เห็นบอกสักทีหนึ่งเลยย่านี่ฉันน่ะไม่หลงคารมพวกนายหรอกนะ ฉันน่ะจำพวกนายได้ เพราะว่าพวกนายเนี่ยขโมยกระเป๋าตังค์ของคุณยายไปยังไงล่ะ ฉันเองเต้าหู้จำกันได้หรือยังน่ะฮะอะไรนะเต้าหู้อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวก่อนนะชื่อนี้คุ้นๆปะเหมือนสาวขอทานในวันนั้นเลยอะที่แบบหน้าตาสกปรกสกปรกจนๆน่ะนี่เธอใช่เหรอใช่เต้าหู้จริงเหรอใช่แล้วแหละแล้วพวกนายอะช่วยหลบทางไปหน่อยนะฉันขอบใจมากที่มาเหมาร้านฉันน่ะต่อไปเนี่ยพวกนายอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไง อ่ะเด็กขอทานที่ชื่อเต้าหู้นั่นน่ะจะมาสวยเช้งกระเด้แถมยังมีตังแต่งตัวแต่งหน้าทำผมแบบนี้อ่ะฉันไม่เชื่อหรอกนะเอ้ยแต่ว่าเพื่อนฉันว่าฉันจำหน้าได้นะฉันน่ะจำหน้าเด็กคนนั้นได้แม่นเลยอ่ะดวงตาสีฟ้าเด๊ะๆเลยเนี่ยเอ้ยแต่จะว่าไปนะเด็กคนนั้นเนี่ยแค่ขายดอกไม้เองจะมีเงินแต่งหน้าทำผมดูรวยขนาดนี้ได้ยังไงกันน่ะฉันว่ามันต้องมีเรื่องอะไรทำแม่งทำแม่งแล้วแหละเอางี้ไหมเดี๋ยวเราเนี่ยไปสืบกันดีกว่านะว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเด็กนั่นถึงได้ดูรวยขนาดนั้นน่ะเออก็ได้เพื่อนนายว่าไงฉันก็ว่างั้นแหละวันนี้อ่ะอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยเจอเด็กสองคนนั้นอีกแล้วอ่ะดีนะที่วันนี้เราไม่ถูกบูลลี่น่ะแปลกจังเลยแฮะไม่น่าเชื่อเลยว่าขอทานจนๆในวันนั้นน่ะจะมีบ้านเป็นของตัวเองแถมยังมีสวนดอกไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้อีกอ่ะเฮ้ยนายไม่ต้องพูดมากหรอกมาช่วยกันดูดิเฮ้ยจับตาดูเลยนะนี่เจ้าไก่ทั้งหลายฉันคิดถึงพวกแกจังเลยอ่ะโดยเฉพาะเจ้ากระตากนะมามาเดี๋ยวมาขอเก็บไข่ก่อนนะจะเอาไปทอดไข่กินน่ะก็ดูใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานี่หว่าคนปกติเนี่ยคงไปซื้อไข่ไก่กินแล้วแหละไม่มานั่งเลี้ยงไก่แบบนี้หรอกนะลำบากจะตายอ่ะนี่เจ้ากระตากเหมือนเคยนะขอกอดหน่อยสิน่ารักจังเลยอ่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยมีไข่ทองคำให้ฉันอีกแล้วนะเหมือนเคยเลยเอ้ยได้เห็นเหมือนฉันไหมอะไข่ทองคำอย่างนั้นหรอเฮ้ยอะไรอะปกติแล้วเนี่ยแม่ไก่ก็ต้องออกไข่ตามปกติทำไมไข่ใบนั้นถึงเป็นไข่ทองคำอ่ะเอ้ยฉันว่านะเพื่อนสงสัยเนี่ยเต้าหู้รวยขึ้นมาได้เพราะว่ามีไข่ทองคำจากไก่ตัวนั้นแน่นอนเลยอ่ะคืนนี้เนี่ยเราไปขโมยกันดีกว่าเปล่าเออเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะฉันว่าได้ไอเดียดีมากเลยอ่ะสมว่าเป็นเพื่อนฉันสุดๆเจ้ากระตังอยู่ด้วยกันนานๆนะแกเป็นเพื่อนรักของฉันที่ดีที่สุดเลยขอกอดหน่อยนะกอดเอาไว้ให้แน่นๆเหอะเต้าหู้เพราะว่าคืนนี้เนี่ยมันจะจากเธอไปตลอดกาลยังไงล่ะ <laughs> ง่วงจังเลยอ่ะ หาวต้องรีบเข้านอนแล้วล่ะนะ3 ทุ่มแล้วอ่ะคราว ฟี คราวฟี <laughs> ได้เวลาจอมโจรปฏิบัติการเออถามจริงดิเพื่อนทำไมต้องแต่งหน้าแต่งตาแบบนี้ด้วยอ่ะจำเป็นหรอเอ้ยนายไม่รู้อะไรอ่ะเป็นโจรทั้งทีก็ต้องทำให้มันแนบเนียนเด้คราว ฟี <laughs> เสร็จแน่มีไก่ตั้ง4 ตัวเลยอย่างนั้นเหรอฉันขอตัวหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> กระตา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  เอ้ยร้องไปเหินนะเจ้าไก่บอกเลยว่าไม่มีใครได้ยินเสียงแกหรอกอยู่ในถุงนั่นนะ <laughs> เอ้ยเจเจเพื่อนรักฉันฉันสงสัยจังเลยอ่ะเจ้าไก่นี้เนี่ยมันออกไข่เป็นทองคำนี่หว่าเพราะงั้นเนี่ยในท้องของมันจะต้องมีไข่ทองคำอยู่เต็มท้องแน่เลยอ่ะงั้นแบบนี้เนี่ยเราจะรอตอนเช้าให้มันออกไข่วันละฟองทำไมอ่ะแล้วก็ผ่าท้องมันเลยดีป่ะเออฉันก็คิดงั้นเหมือนกันด่ะนี่ไงฉันก็เลยพกมีดมาด้วยเนี่ยกะว่าจะมาชำแหละมันให้สิ้นซากซะเลยเอ้ยงั้นรออะไรล่ะเพื่อนจัดปุยกระตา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  เอ้ยเจ้าไก่ร้องไปเหอะนะยังไงเนี่ยแถวนี้ก็ไม่มีคนอยู่อยู่แล้วแหละลงมือเลยละกัน <laughs> กระตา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  เฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมได้ผ่าออกมาแล้วไม่เห็นมีไข่ทองคำอะไรเลยอ่ะดูดิมีแต่ไส้ไก่ทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วไข่ทองคำมันไปอยู่ไหนล่ะเนี่ยเออนั่นดิฉันก็งงเหมือนกันน่ะเออแต่ว่าช่างเถอะนะไก่ก็ตายไปแล้วว่ะพวกเรารีบหนีกันดีกว่าเสียเวลาชะมัดเลยเอ้ยนายรอฉันด้วยดิลืมเก็บถุงไปเนี่ยเออเดี๋ยวเอาไปใส่ผักใส่ป้าต่อดีกว่า อ๋อเช้าแล้วงั้นเหรอยังเพลียๆอยู่เลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยววันนี้เก็บไข่ไปขายดีกว่าลาลาลามาเก็บไข่ดีกว่านะ1 2 3เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแล้วเจ้ากระตากหายไปไหนอะปกติเจ้ากระตากเนี่ยไม่ไปเดินเที่ยวเล่นที่ไหนนี่หว่าจะอยู่แต่ตรงนี้อะเอ้ยเจ้ากระตากอยู่ไหนอะกระตากกระตากอยู่ไหนจ๊ะนี่เจ้ากระตากไปแอบอยู่ไหนอะแกเดินไปหลังบ้านหรือเปล่าอย่าหายไปแบบนี้สิ เดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรกันน่ะนี่เจ้ากระตากนี่หว่าแล้วทำไมเลือดถึงกองเต็มพื้นแบบนั้นล่ะ <laughs> แกตายแล้วใครเป็นคนทำแกเนี่ยทำไมถึงจิตใจโหดเหี้ยมแบบนี้กระตากเพื่อนรักของฉัน <laughs> ฉันคิดถึงแกจังเลยแงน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 เฮ้ยเพื่อนเงินวันก่อนนะที่นายยืมฉันเอาไปซื้อดอกไม้จากสาวอ่ะคืนฉันได้ยังอ่ะเงินนั้นน่ะก้อนสุดท้ายของฉันแล้วนะเออจริงด้วยแฮะฉันลืมไปเลยอ่ะโทษทีอ่ะเพื่อนช่วงนี้อ่ะฉันขัดสนไม่ค่อยมีเงินน่ะเฮ้ยตอนยืมฉันไปเนี่ยไม่คิดหรือยังไงฉันบอกแล้วไงว่าฉันคิดดอกเบี้ยแพงนะนายอ่ะไม่ยอมคืนฉันเอาไงดีล่ะทีนี้อ่ะงั้นเอางี้ไหมเพื่อนฉันว่านะแถวนี้เนี่ยมีร้านขายขนมปังอยู่พวกเราเนี่ยไปปล้นกันดีกว่าเปล่าเนี่ยเดี๋ยวทาหน้าทาตาซะหน่อยไม่มีใครจำเราได้หรอกว่าเราเป็นใครน่ะจัดไปเพื่อนแต่งหน้าฉันด้วยล่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้รับขนมปังหรือเครื่องดื่มอะไรดีคะเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมถึงแต่งหน้าแต่งตัวแบบนั้นล่ะแล้วในมือมีมีดอีกนะเน่น้องสาวส่งเงินมาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะจัดการน้องสาวนะจ๊ะนี่แบบนี้เลยนะแบบนี้อย่ากลัวเปล่าเออใครก็ได้ค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ เอ้ยแม่นี่แหกปากแล้วอะเอาไงดีอะเพื่อนเอ้ยบอกว่าให้ส่งเงินมาไงอย่าแหกปากร้องเด้หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกโจรนิสัยไม่ดีพวกเราคือเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับแกเดี๋ยวนี้แหละคุณแม่ค้าคะไม่ต้องกลัวค่ะฉันมาแล้วเอ้ยแย่แล้วดิโดนตำรวจจับแล้วเนี่ยเจ้ากระตาแกเป็นเพื่อนรักของฉันที่ดีที่สุดเลยนะฉันมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะแกน่ะฉันจะฝังศพแกไว้ตรงนี้นะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันเหมือนเห็นอะไรแวบๆอะที่ก้นของเจ้ากระตากนะเหมือนว่าจะมีไข่ใบสีชมพูใบหนึ่งอยู่ด้านหลังเจ้ากระตากด้วยน่ะนี่มันคืออะไรน่ะปกติแล้วเนี่ยเจ้ากระตากนะออกไข่เป็นทองคำนี่นาแต่ว่าทำไมใบนี้ถึงเป็นสีแดงๆชมพูแบบนี้กันล่ะเอ๊ะรู้สึกสงสัยจังหลังจากนั้นน่ะฉันก็นำไข่ใบนี้มาไว้ที่บ้านแต่ดูเหมือนว่ามันกำลังจะฟักตัวออกมานะจิ๊บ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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันลูกเจี๊ยบนี่นาเป็นลูกของเจ้ากระตากอย่างนั้นเหรอวันเวลาผ่านไป ลูกของเจ้ากระตากได้เติบโตขึ้น หน้าของมันเนี่ยเหมือนแม่มันเด๊ะๆเลย ฉันน่ะเรียกมันว่าเจ้าน้องกระจิบน่ะ ถึงแม้ว่ากระจิบจะหน้าเหมือนกระตากสักแค่ไหนอ่ะ แต่ว่ามันเนี่ยก็ไม่ได้ออกไข่เป็นไข่ทองคำเหมือนแม่ของมันหรอก ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะนะ ฉันก็จะยังคงรักมันเหมือนเพื่อนของฉันคนนึงแหละ ฉันไม่มีวันลืมหรอกว่าที่ฉันมีทุกวันนี้ได้น่ะเป็นเพราะใคร ฉันน่ะจะดูแลลูกของเจ้ากระตากให้ดีที่สุดเลย